นี่สินะ สมุนไพร หนอนหญ้า หรือถั่งเช่า เป็นสมุนไพรที่หาได้ยากนัก ถ้าเอามารวมกับสมุนไพรอื่นต่างๆ มันคงจะดีไม่ใช่น้อย
ผลิตภัณฑ์คุณภาพโดยแอนจักรพงศ์
ทุกคุณค่าที่เราจัดรวมไว้ให้คุณ
เฮิร์บคอดี้ รวมทุกสิ่งไว้ให้แล้ว
คุณผู้ชมค่ะวันนี้อยู่กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดถั่งเช่าแท้สายพันธุ์ทิเบตนะคะ Herb Cordy Plus CBD รวมทุกสิ่งไว้เพื่อคุณค่ะ
และแน่นอนนะครับเฮิร์บคอดี้ถือว่าเป็นสมุนไพรชั้นสูงมากๆครับในแพทย์แผนจีนที่จะมาช่วยเสริมการบำรุงร่างกายหลับก็ง่ายขึ้นหลับสบายได้เต็มที่เต็มอิ่มเพิ่มขึ้นด้วยล่ะครับ
วัยทำงานก็เหมาะวัยคุณพ่อคุณแม่ยิ่งดีเลยค่ะเพราะว่า Herb Cordy ของเราผสานสมุนไพรมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นเห็ดหลินจือพลูคาวดอกดาวเรืองสารสกัดจากขมิ้นชันกระชายขาวก็ใส่ให้ด้วยที่สำคัญแตกต่างไม่เหมือนใครคือสารสกัดจากช่อดอกกัญชงนั่นเองค่ะ
และแน่นอนนะครับลดราคาพิเศษไม่ลดปริมาณนะครับทานวันละ1เม็ดเท่านั้นเซตนี้ทานได้3เดือนไปเลยละครับเฉลี่ยเม็ดละ11 บาทเท่านั้นเองนะครับกับเฮิร์บคอดี้ของเราครับ
วันนี้อยากดูแลสุขภาพใครที่รู้สึกตื่นมาไม่แข็งแรงป่วยง่ายอ่อนเพลียบ่อยให้ Herb Cordy Plus CBD เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยนะคะโปรโมชั่นของเราวันนี้ซื้อ1กล่องแถมฟรีไปเลยอีก2กล่องรวมแล้วเซ็ตของเราคือ3กล่อง90 เม็ดทานได้3เดือนเลยค่ะปกติแล้วราคาเกือบ 5,000 แต่วันนี้พิเศษสำหรับคนโทรทันจ่ายแค่999 บาทเท่านั้นโปรโมชั่นของเราจัดส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านรีบโทรด่วนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้อยู่กับมิ้นท์แล้วก็พี่ออฟค่ะถ้าเกิดพูดถึงเทรนด์ของการดูแลสุขภาพต้องบอกว่ามีแต่คนให้ความสนใจไม่ว่าจะวัยไหนไม่ใช่แค่วัยรุ่นวัยทำงานแล้วนะ
ครับผม ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้ผู้สูงอายุผู้สูงวัยวัยคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องดูแลสุขภาพเนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้เชื้อโรคไวรัสก็เยอะโรคเกิดใหม่ก็เยอะแยะมากมายเห็นนิ่งๆเห็นเงียบๆคนนอนโรงพยาบาลเพียบนะคะคุณขาและในกลุ่มเปราะบางเอางี้ละกันกลุ่มคุณพ่อคุณแม่กลุ่มผู้สูงอายุผู้สูงวัยนี่แหละต้องดูแลเป็นพิเศษเพราะอายุมากขึ้นโรคชุดก็มีความเสื่อมของร่างกายก็มาบางคนร่างกายไม่แข็งแรงป่วยบ่อยนะคะเป็นหวัดง่ายบางคนมีความเครียดนอนไม่หลับพอนอนไม่หลับนอนไม่เต็มอิ่มพี่ออฟขาคุณผู้ชมขาตื่นมา
ใช่ อืม ใช่ครับ
เวียนหัวปวดหัวหน้ามืดมันเซเซเหมือนคนจะเป็นลมเหมือนคนไม่มีแรงตื่นมาได้แค่
ใช่
2-3 ชั่วโมงเอ้าเพลียและรู้สึกง่วงและ
อืม ครับ
แบบนี้แสดงว่าร่างกายของเราเอ๊ะไม่ค่อยดีแล้วนะไม่ค่อยแข็งแรงแล้วนะฉะนั้นวันนี้เราสองคนเลยมาแนะนำอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์สำหรับดูแลสุขภาพร่างกายและเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของคนใส่ใจสุขภาพอะไรคะพี่ออฟค่ะ
ใช่ครับนั่นก็คือ Herb Cody Plus CBD นั่นเองนะครับเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าผสม CBD ครับคุณผู้ชม
ว้าว
ที่มีสารสกัดสำคัญไฮโซมาต้องบอกแบบนั้นถั่งเช่าแท้สายพันธุ์ทิเบตครับที่ประสานสกัดจากสมุนไพรจากธรรมชาติมาเสริมแล้วก็บำรุงในการดูแลสุขภาพร่างกายของเรานะครับเหนื่อยล้านอนไม่พอนอนไม่หลับหรือว่ามีเรื่องของอาการอักเสบตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นต่างๆนะครับจะเข้าไปบำรุงอย่างเต็มที่เลยนะครับ
ใช่ซึ่งในเรื่องของสมุนไพรนะทั้งสมุนไพรจีนสมุนไพรไทยขึ้นชื่อลือชาทั่วโลกให้การยอมรับอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีผลงานวิจัยออกมาเยอะแยะมากมายว่าสามารถช่วยบำรุงดูแลสุขภาพร่างกายของคุณได้นะคะโปรโมชั่นวันนี้คุณผู้ชมค่ะใครที่อยากได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมารอเลยนะคะเพราะนี่คืออีกหนึ่งสินค้าขายดีมากี่ทีสายเข้าแน่นมากเดี๋ยวจะคว้าไม่ทันค่ะโปรโมชั่นของเราวันนี้ซื้อ1กล่องแถมฟรีไปเลยอีก2กล่องฟังไม่ผิดค่ะซื้อ1แถม2รวมแล้ว3กล่อง90
ครับ
เม็ดทานได้ก็คือ3เดือนเลยนะคะปกติ3กล่องนี้ราคาเกือบ 5,000 นะวันนี้พิเศษ999 บาทเท่านั้นโปรโมชั่นของเราจะส่งฟรีให้ถึงหน้าบ้านหารเฉลี่ยตกต่อเม็ดพี่ออฟขาดูแลตัวเองแค่วันละ11
ครับ
บาทเท่านั้นเอง
โอ้โหราคานี้ราคาดีมากนะครับถ้าไปซื้อถั่งเช่าจริงๆเนี่ยท่านผู้ชมราคาไม่ได้แบบนี้นะ
ใช่เอาจริงๆปกติที่เขาขายตามท้องตลาดทั่วไปราคาไม่ดีเท่านี้แถมถั่งเช่าสายพันธุ์ไหนก็ไม่รู้ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ก่อนหลายครั้งเขาชอบหลอกเราใส่ถั่งเช่าถั่งเช่าถั่งเช่า
เออ อืม ครับ
แต่สายพันธุ์ไหนใส่ในปริมาณเท่าไหร่คุณผู้ชมบางครั้งใส่มาให้ทานแล้วไม่เห็นผลเลยไม่เห็นรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงเลยแต่ของเราย้ำว่าเป็นสายพันธุ์ทิเบตที่ราคาแพงหายากมากแล้วใส่ในปริมาณที่คุณทานแล้วเห็นผลการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะถ้าไม่เปลี่ยนแปลงไม่ดีจริง
อืม ใช่
คนนี้ไม่มารับเป็นพรีเซนเตอร์เราแน่นอน
ใช่ครับ
ผู้พันเบิร์ด
ใช่ครับเขาไม่เอาตำแหน่งหน้าที่เนาะ เอามาแบบบอกเราหรอกว่าของมันดียังไงบ้างนะท่านผู้ชมเพราะผู้พันเบิร์ดเนี่ยทำงานก็หนักทั้งทำงานในราชการด้วยแล้วก็มาทำงานด้านวงการบันเทิงด้วยนะครับให้เราได้ติดตามผลงานกันทั้งแสดงหนังนะครับแล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์ด้วยแล้วก็นะครับรับให้แม่แอนแบบนี้มาเป็นพรีเซนเตอร์
<laughs> ค่ะ
Herb Cordy ผู้พันเบิร์ดบอกว่าของมันดีเลยต้องมาบอกกันนะว่ามันดีจริงๆนะครับ
ซึ่งวันนี้เรามีภาพเบื้องหลังคุณผู้ชมค่ะการถ่ายตัวเนี้ยโฆษณาชุดนี้
ครับ
มาให้ดูด้วยเดี๋ยวไปชมกันค่ะ
อันนี้ก็เป็น Herb Cordy ครับ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยบำรุงร่างกาย ซีนแรกก็เป็นซีนเกี่ยวกับการสู้รบครับ ก็คือเหมือนกับเราเป็นนักรบเนี่ยออกไปรบ เดี๋ยวซีนต่อไปก็จะเป็นลักษณะของถ่ายร่วมกับคุณแอนนะครับ ก็คือจะเป็นลักษณะของการที่พูดคุยกันว่าจะไปรบ แล้วก็ ไปถึงไกลถึงทิเบต นะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะได้ผลิตภัณฑ์นะครับที่เป็นถั่งเช่ามาจากหลังคาโลก แล้วก็เอากลับมาเพื่อที่จะให้คุณแอนนั้นมาปรุงเป็นยาสำหรับบำรุงร่างกายครับ
ก็ขอบคุณค่ะที่ผู้พันให้เกียรติมาร่วมงาน ครั้งนี้คือ Herb Cordy นะคะ คือถั่งเช่าที่ คิดฝันมานานมากแล้วในการที่จะมีถั่งเช่าของตัวเองในการที่จะปล่อยออกสู่ตลาดเพื่อให้เป็น เขาเรียกว่าตัวช่วยของนักสู้ทุกคนในชีวิตค่ะ ก็คงนึกถึงใครไม่ได้นอกจากนักสู้ตัวจริงอย่างผู้พันเบิร์ดเลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
อย่าลืมนะครับ ติดตามผลงาน VTC ตัวนี้นะครับ รับรองครับว่าเหมือนหนังแล้วก็ได้ประโยชน์ด้วยครับ
คือปกติเนี่ยเราจะเห็นผู้พันเบิร์ดเป็นนักแสดงเนาะไม่ค่อยได้เห็นผู้พันเบิร์ดไม่เห็นเลยดีกว่า
นี่ ครับ ใช่ครับ
นี่น่าจะเป็นสินค้าตัวแรกเลยมั้งที่ผู้พันเบิร์ดนะคะรับเป็นพรีเซนเตอร์เพราะว่าทานแล้วเห็นผลการเปลี่ยนแปลงรู้สึกว่าร่างกายสดชื่นกระปรี้กระเปร่าและผู้พันเบิร์ดเห็นแบบนั้นนี่ก็
อืม ครับ
หลายขวบแล้วนะ
ใช่
เลข5เลข6แล้วมั้งเลข5แล้วแหละ5 แล้วนะแต่ยังดูสุขภาพดียังแข็งแรงอยู่เลยนะคุณผู้ชม
เออ เออ
คือหลักๆ แล้วอย่างที่มิ้นบอกไปของเราสารสกัดเนี่ยไฮไลท์คือถั่งเช่าทิเบต
ครับ
แล้วก็ยังมีเห็ดหลินจือแล้วก็มีสารสกัดจาก CBD ด้วยนะคะใจความสำคัญเลยก็คือถั่งเช่าคุณผู้ชม คือถ้าพูดถึงถั่งเช่าเนี่ยจะบอกว่าเป็นสมุนไพรจีนที่ถูกพูดถึงมาอย่างยาวนาน
อืม
แล้วก็ถูกใช้มาอย่างยาวนานกว่า 2,000 ปีแล้วนะคะ
ครับ
ในอดีตเนี่ยถั่งเช่าถูกยกให้เป็นยาอายุวัฒนะ
ใช่ครับผม
จะมีรับประทานกันในรั้วในวังเท่านั้นฮ่องเต้สนมจักรพรรดิเท่านั้นคุณผู้ชม
อืม
เพราะอะไรถั่งเช่าคือหายากวิธีการสกัดวิธีการได้มาเนี่ยซึ่งสรรพคุณทางยามันยากมากๆนะคุณผู้ชม
ครับ
และทุกวันนี้ถั่งเช่ายังคงได้รับความนิยม เพราะมีงานวิจัยออกมาแล้ว มีงานวิทยาศาสตร์ออกมาเยอะแยะมากมายทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษ
ใช่ครับผม
ภาษาทั่วโลกเลยคุณผู้ชมได้รับการยอมรับนะคะ และถั่งเช่ามันดียังไงคุณผู้ชมขาอย่างแรกเลยนะคะ เขาบอกว่ามันช่วยส่งเสริมร่างกายของท่านชายได้
อาบำรุงนะ
บำรุงได้คุณผู้ชมค่ะ นอกจากนี้ยังช่วยเสริมภูมิคุ้มกันของร่างกายให้แข็งแรง ซึ่งเหมาะมากๆกับสถานการณ์ตอนนี้นะคะ
ครับ
ช่วยเสริมความเขาเรียกฟื้นฟูความเหนื่อยล้าของร่างกาย บางคนใช้ร่างกายมันหนัก
อืม ใช่
ทำงานหนักปาร์ตี้หนักใช้ชีวิตเต็มที่ตื่นมามันเหนื่อยล้ามันไม่มีแรงทานตัวนี้มันช่วยฟื้นฟูร่างกายจากภายในสู่ภายนอกนะคะที่สำคัญของเราเซตวันนี้เรามีสารสกัดอื่นๆใส่ลงไปเพิ่มให้ด้วยฉะนั้นมันจะไปช่วยบำรุงในเรื่องของระบบประสาทและการทำงานของสมองได้ด้วย
เรียกว่าครบถ้วนเลยนะ
ใช
ใน1 เม็ดนะครับเพราะว่าสารสกัดเนี่ยที่เราเห็นกันว่าทำไมเป็นเม็ดแบบนี้นะครับแม่แอนเนี่ยดีไซน์ออกแบบแล้วก็คุยกับนักวิจัยบอกว่าถ้าเป็นเม็ดแบบเนี้ยคุณภาพคุณประโยชน์สารอาหารจะครบถ้วนอัดแน่นทุกอนูของเม็ดนี้ไปเลย
่ คือต้องบอกว่าขอชื่นชมทีมงาน
เออ ครับ
RD ผู้พัฒนาตัวสินค้านะคะเขาเชี่ยวชาญในเรื่องของการดูแลสุขภาพผู้ใหญ่จริงๆโดยเฉพาะปัญหาที่คุณผู้ใหญ่เจอคุณพ่อคุณแม่เจออย่างที่มิ้นบอกไปบางคนกังวลเรื่องระดับน้ำตาลระดับไขมันคอเลสเตอรอลนะคะแล้วก็โรคชุดต่างๆที่ท่านเจออยู่คือทีมงานในเราเก่งมากคิดค้นวิจัยออกมาสารสกัดอะไรดียังไงแล้วใส่เท่าไหร่ใส่แล้วถึงทานแล้วเห็นผลการเปลี่ยนแปลง
อา อืม ครับ อืม ใช่ครับ
วันนี้มั่นใจได้เพราะนี่คือสินค้าของคุณแอนคุณผู้ชมเพราะคุณแอนคิดทำแล้วก็พูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญแทนคุณแอนทานเองด้วยฉะนั้นอะไรก็ตามที่แม่หยิบเข้าปากอ่ะมันต้องดีมันต้องปลอดภัยมันต้องไม่อันตรายและคุณแอนเนี่ยให้คุณยาย่าซึ่งเป็นคุณแม่ในวัย60กว่า
เออ ใช่ครับ
วัยเปราะบางนะจริงๆพอพูดถึงเลข60แต่กลายเป็นว่าคุณยาย่าแข็งแรงค่ะไม่ต้องเป็นห่วงเลยไม่ต้องมานั่งดูแลกันเป็นผู้สูงอายุผู้สูงวัยที่ยังสามารถเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข
อืม ใช่ครับเนี่ยผมอะเคยไปพวกร้านยาจีนนะอยากจะรู้ว่าไอ้ถั่งเช่าที่เขาขายกันนี่แบบตัวเทพๆอะของสายพันธุ์ทิเบตอะเท่าไหร่
เท่าไหร่พี่
ตัวเล็กๆนิดเดียวเนี่ยเป็นพัน
โอ้โห
หลายพันเกือบหมื่นพี่แบบจะซื้อให้แม่กินดีไหม
เออ
มันก็ไม่ไหวนะซื้อทีเป็นหมื่นเนี่ย
ใช่ นี่แล้วจะบอกว่าคุณยาย่าเคยมาร่วมรายการแล้วบอกว่าเคยไปเจอไอ้ตัวเทพมาเหมือนกันที่ทิเบตเลยเขาขายกันนะคุณผู้ชมโลเป็นล้านเกือบล้านหลายแสน
เออ ครับ อา โอ้โฮ
ขนาดคุณยาย่าบอกว่าฉันก็ซื้อไม่ไหวฉันขอแบ่งเข้ามานิดเดียว
ลองมาลองดูอยากลองใช่ไหม
เอามาลองดูปรากฏว่าอ๋อมันดีจริงๆคุณผู้ชมและของเราย้ำนะคะว่าเราใช้ถั่งเช่าสายพันธุ์ทิเบตแท้เลย
ใช่เพราะแม่เนี่ยคือบินไปหาที่ต้นตอแหล่งวัตถุดิบเลยนะครับว่าอันเนี้ยดีราคาไม่แพงแล้วก็ราคาเข้าถึงได้เพื่อที่จะดึงมาให้คนไทยไม่ใช่แบบว่ากินหลายต่อมีพ่อค้าคนกลางคน1 2 3 4 5แล้วแม่ค่อยมาเนี่ยคือแม่บอกไม่ไม่ฉันบินไปหาต้นตอเลย
ใช
สารสกั่ดต่างๆที่เราเห็นจากฝรั่งเศสจากนู่นจากนี่เนี่ยคือแม่หามาให้ทั้งหมด
ถูกต้องคุณผู้ชมแล้วอย่างตัวถั่งเช่าสายพันธุ์ทิเบตต้องบอกก่อนนะว่ามันเป็นสายพันธุ์ที่สรรพคุณทางยาดีมากเอาง่ายๆจะว่าดีที่สุดในตลาดตอนนี้ก็ว่าได้นะคะแล้วก็ราคาแพงมากเพราะอะไรวิธีการเก็บเกี่ยวแล้วก็ช่วงที่เขาสมบูรณ์ที่สุดมันไม่ได้มีตลอดทั้งปีเราต้องคัดเลือกช่วงด้วยฉะนั้นคุณผู้ชมค่ะวันนี้คุณสามารถช็อปได้ซื้อได้แค่เม็ดละ11
นะฮะ ครับ อืม ครับ
บาทแต่คุณได้สารสกัดที่ดีมากๆไม่ใช่แค่ถั่งเช่าสายพันธุ์ทิเบตนะคุณผู้ชมแต่สารสกัดอื่นๆที่เราใส่รวมกันลงไปอย่างที่มิ้นบอกอ่ะชื่นชมจริงๆทีมวิจัยเราเก่งมากคุณผู้ชมคัดสารสกัดแบบพรีเมียมมาใส่ไม่ว่าจะเป็นเห็ดหลินจือคุณผู้ชมพอถั่งเช่าเห็ดหลินจือรวมกันจะช่วยฟื้นฟูร่างกายนะคะระบบภายในแบบองค์รวมนะคะสามารถช่วยควบคุมแล้วก็ดูแลการระดับน้ำมันขออภัยระดับไขมันแล้วก็น้ำตาลได้ด้วยทำให้การไหลเวียนเลือดเป็นปกติต้านอนุมูลอิส้ระชะลอวัยเสริมการนอนหลับพักผ่อนให้ดียิ่งขึ้นมากไปกว่านั้นคุณผู้ชมเราใส่เจ้าวิตามินต่างๆลงไปด้วยอีกมากมายรวมแล้วใน1เม็ดก็คือ14ชนิดนะคะและวิตามินเป็นวิตามินพื้นฐานที่จำเป็นและร่างกายต้องการนะคะคุณผู้ชมค่ะว่าจะเป็นวิตามิน
อืม ครับ อา ครับ โอ โอ้
C B1 B6 B12 D3 ทานไปปุ๊บเนี่ยคนที่ทำงานหนักๆนอนดึกๆเวลาตื่นมามันจะไม่ล้ามันจะไม่เพลีย
อืม อ๋อ ใช่เพราะวิตามินดีวิตามินบีเนี่ยจะทำให้สดชื่น
ใช
วิตามินดีก็เรื่องของการดูแลเรื่องของร่างกายแคลเซียมต่างๆก็ดูดซึมได้ดีเพิ่มขึ้นนะครับคุณผู้ชมแล้วก็แน่นอนครับที่สำคัญก็คือเราใส่
่ ค่ะ
CBD ไปด้วย
จ้า
นะครับเป็นสารที่จะทำให้เราเนี่ยนะครับลดอาการอักเสบในร่างกายตามข้อตามจุดต่างๆตามผิวหนังตามอวัยวะต่างๆมันก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยนะครับลดอาการอักเสบลงแล้วก็ทำให้การทำงานต่อเนื่องนานๆเนี่ยทำได้สบายเพิ่มขึ้นแล้วก็แข็งแรงเพิ่มขึ้นนะ
ใช่แล้วที่สำคัญคุณผู้ชมค่ะ CBD หรือว่าเจ้าน้ำมันช่อดอกกัญชงน้ำมันเมล็ดกัญชงมันจะช่วยเสริมการนอนหลับพักผ่อนในกลุ่มคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุผู้สูงวัยได้ดีมินเชื่อว่าทุกวันนี้หลายท่านนอนหลับไม่สนิทหรือบางคนหลับไปแล้วสะดุ้งตื่นกลางดึก
อา โอ้ อืม โอ้โฮแล้ว
แล้วมันนอนหลับต่อไม่ได้พี่ออฟ
ใช่
มันทรมานมากๆคุณผู้ชมเพราะอะไรตื่นเช้ามามันไม่สบายตัว
ครับ
มันรู้สึกหนักๆหัวบางคนเวียนหัวบางคนรู้สึกว่าบ้านหมุนหน้ามืดจะเป็นลมแบบนี้แล้วถ้าเกิดสมมติคุณล้มลงไปในวันที่ไม่มีใครอยู่บ้านน่ะ
อืม
จะช่วยเหลือตัวเองยังไงแล้วผู้ใหญ่คุณหมอขีดเส้นใต้เอาไว้เลยว่าห้ามล้มเด็ดขาด
โอ้โฮ ใช่ครับ
ฉะนั้นเราดูแลตัวเองเบื้องต้นได้ยังไงคุณผู้ชมนั่นก็คือการนอนก่อนขอให้นอนให้ดีรับรองว่าตื่นมามันจะไม่มีอาการแบบนี้อาการแบบนี้จะน้อยลงแถมร่างกายมันจะสดชื่นสดใสมันมีพละกำลังแต่ทุกวันนี้กลายเป็นว่าตื่นมาได้แค่ไม่กี่ชั่วโมงก็เหนื่อยและก็ล้าและก็เพลียและนี่เลยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกอีกหนึ่งทางออกสำหรับคนที่อยากใส่ใจดูแลสุขภาพและหลายคนได้ลองแล้วติดใจกลับมาซื้อซ้ำค่ะเพราะอย่างที่บอกไปเรารวบรวมสมุนไพรทั้งจีนทั้งไทยทั้งแผนไทยแผนจีนมารวมเอาไว้นะคะหน้ากล่องเขียนเอาไว้ชัดเจนเลยว่าเป็นถั่งเช่าสายพันธุ์ทิเบตแล้วเป็นสูตรที่มีส่วนผสมของน้ำมันจากช่อดอกกัญชงคุณผู้ชมหน้ากล่องพรีเซนเตอร์ของเราคุณแอนจักรพงศ์นะคะเจ้าของ Miss Universe นะคะและผู้พันเบิร์ดผู้ที่ไม่เคยรับเป็นพรีเซนเตอร์ให้สินค้าตัวไหนแต่มั่นใจของเราเลยมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้
อืม
พลิกให้ดูหลังกล่องแบบนี้เราเขียนสารสกัดต่างๆเอาไว้ชัดเจนว่าใส่อะไรบ้างแล้วใส่ในปริมาณเท่าไหร่นะคุณผู้ชมมากไปกว่านั้นเลขจดแจ้งอย.มีคุณผู้ชมโรงงานผลิตของเราเป็นโรงงานผลิตระดับต้นๆของประเทศฉะนั้นมั่นใจได้วันเดือนปีที่ผลิตระบุเอาไว้ชัดเจนและมีราคาเต็มติดไว้ให้ด้วยคุณขาราคาเต็มกล่องละ 1,590 บาท
อา
แต่วันนี้ 30 เม็ดซื้อกับเรา กล่องนี้นะ เหลือแค่กล่องละ 333บาท
ใช่เพราะธรรมดาในเน็ตตอนเนี้ยน้องมิ้นพี่ไป search ดูเนี่ย999นะแค่กล่องเดียวนะ
กล่อง เดือนเดียว
แค่กล่องเดียวนะแต่เนี้ย 3กล่องนะ
อุ้ย 3 กล่องตกเฉลี่ยแล้วกล่องละ
เออ
333 บาท คิดเป็นต่อวันวันละ
ครับ
11 บาทเท่านั้นบอกเลยว่ามันคุ้มค่ากว่า เพราะอะไรถ้าคุณไม่ดูแลตัวเอง ลงทุนดูแลตัวเองนะ
อืม
วันหนึ่งคุณลองคิดดูแค่คุณจะต้องไปเข้าโรงพยาบาล ตรวจสุขภาพเฉยๆยังไม่นับว่าไปเจอโรคนะ
ใช่
หาหมอทานยา เสียเงินไม่พอเสียเวลาแล้วถ้าเกิดเป็นโรคเป็นอะไรขึ้นมาที่มันรักษาไม่ทันแล้วอะ
อืม
คุณขามันเสียสุขภาพจิตลำบากตัวเองไม่พอเป็นภาระลูกหลานเอาไปอีก โอ้โหนะ
ใช่ครับวุ่นวายไปเลยนะครับน้องมิ้นและแน่นอนครับพอเราดูกล่องแบบนี้แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูข้างในนิดนึงไหมที่มีตัวอย่างว่าเนี่ยที่เห็นเป็นแบบเม็ดๆแบบเนี้ยี่
น
มายังไงพอเปิดออกมาครับป๊าบนี่
จ้ะ อ๋อเป็นกล่องฟอยล์แบบนี้
มาเป็นแพ็คฟอยล์เลยนะน้องมิ้น อย่างดีนะฮะคือเขาแบบให้อย่างดีมากคือต้องการเก็บคุณประโยชน์แล้วก็เรื่องของควบคุมอุณหภูมิต่างๆให้ดีที่สุดนะครับ
นะคะ ใช่ แล้วก็เป็นลักษณะแผงคุณผู้ชมที่คุณสามารถเนี่ยตรงนี้นะระวางไว้ให้ตรงนี้พกพาง่ายนะคะ
ใช่ อา
ไปได้ทุกที่เลยคุณผู้ชมค่ะ
ฉีกให้ดูนะเดี๋ยวผมฉีกให้ดูนี่
นี่
ปึ๊บออกมา
อ๋อมีแผงอยู่ข้างในเลยนะ
ใช่ครับน้องมิ้น
คือใน 1แผงมันจะมีทั้งหมด15 เม็ดคุณผู้ชมเราให้ไป2แผง30
อา
เม็ดหลายท่านใช้อย่างนี้ละกันหลายท่านวัยทำงานซื้อไปทานรู้สึกได้เลยว่า7วันแรกสัปดาห์แรกพี่ออฟ
อา
หลับดีขึ้น
นี่
มันหลับลึกหลับสบาย
คือแล้วคือวิธีการฉีก มันมีเทคนิคนะเนี่ยเขาจะมีสองฝั่งไว้อย่างนี้ฮะเขาจะซีลตรงกลางไว้เพราะฉะนั้นคือเราเนี่ยก็ค่อยๆดึงออกมาทีละซองได้เลย
ค่ะ แบบนี้ได้เลยคือฟอยล์อย่างดีคุณผู้ชมแล้วตัวเม็ดเนี่ยนะบางคนมองดูแบบเอ๊ะใหญ่เกินไปหรือเปล่าบอกเลยว่ามันไม่ได้ใหญ่เกินไปแล้ว
นี่ครับเรามีให้ เออดี ครับ
เม็ดเนี่ยค่อนข้างเป็นรีรีฉะนั้นเวลาผู้สูงอายุผู้สูงวัยทานเนี่ยมันกลืนง่ายมากๆคุณผู้ชมค่ะและที่สำคัญเราใช้นวัตกรรมอย่างดีคุณผู้ชมไม่มีกลิ่นสมุนไพรเหม็นๆแต่ยังคงสรรพคุณทางยาคงคุณค่าคุณประโยชน์เอาไว้แบบครบถ้วนใน1เม็ดคุณได้สารสกัดมากถึง14ชนิดในเม็ดเดียวเหมือนเป็นการรวบตึงผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่คุณกินอยู่ทุกๆวัน
ครับ
หลายท่านทานแยกกันวิตามินซีเม็ดวิตามินบีเม็ดนะคะกระชายขาวเม็ดหนึ่งขมิ้นชันถังเช่าเม็ดเห็ดลิ้นจือเม็ดแบบนั้นลำบากค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้รวมให้ใน1เม็ดง่ายๆวันละ1เม็ดก่อนนอนเท่านั้นนะคุณผู้ชมจำไว้ง่ายๆเลยแล้วเซ็ตของเราคือทานได้ต่อเนื่องคือ3เดือนเลยนะ
เดี๋ยวพี่ลองแกะให้ดูไหม
เอาเลยเอาเลย
ว่ากลิ่นแบบประมาณไหนเนาะ
ให้พี่ออฟโชว์เม็ดให้ดูว่าลักษณะของเม็ดมันเป็นยังไง
นี่ เนี่ยฮะเป็นเม็ดแบบนี้เลย
นี่
นี่ลักษณะแบบ
คือเม็ดมันจะเป็นรีรีแบบนี้คุณผู้ชมไม่ได้ใหญ่เกินไปเวลากลืนลงคอมันกลืนง่ายไม่ติดคอเวลาทานกับน้ำนะอ่ะ
ใช่ครับ อ่ะกลืนเลยไหม
พี่อ๋อ เอาเลยเหรออ่ะได้แสดงว่าช่วงนี้ทำงานหนักใช่ไหม
เอาเลย เอาเลย ครับผมต้องการการบำรุงเป็นพิเศษนี่
<laughs> และจะบอกว่าตัวนี้นะไม่ใช่แค่เหมาะกับผู้สูงอายุผู้สูงวัยคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่านะคะแต่วัยทำงานวัยเรียนที่ใช้สมองเยอะๆวัยทำงานเนี่ยคุณผู้ชมเป็นวัยที่นอนดึกตื่นเช้าไม่มีเวลาดูแลตัวเองได้เฮิร์บคอดี้ช่วยแล้วเป็นไงบ้างพี่อ๊อฟ
work เลยนะเพราะว่าคือเม็ดอย่างที่มิ้นบอกไปไม่ได้ใหญ่เกินนะคือดูเหมือนใหญ่ แต่พอกินกับน้ำอึกหนึ่งปุ๊บไหลลงไปเลยไม่มี
แต่มันไม่ใหญ่ เออ ติดคอ
ติดคอไม่มี
ไม่ ฉะนั้น
สบาย
คุณพ่อคุณแม่ผู้เฒ่าผู้แก่ทานได้ทานง่ายๆแล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นติดคอด้วยนะคุณผู้ชมค่ะ
ครับผม
แล้ววันนี้เรามีเสียงของผู้เชี่ยวชาญมายืนยันด้วยนะคะ ว่าทำไมจะต้องดูแลสุขภาพร่างกายด้วยถั่งเช่าสายพันธุ์ทิเบตไปฟังกันค่ะ
ถั่งเช่าทิเบตถือว่าเป็นถั่งเช่าที่มีคุณภาพมากเมื่อเทียบกับถั่งเช่าชนิดอื่นๆ ในสารสกัดถั่งเช่านะคะ จะมีสารออกฤทธิ์ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของตัวเบต้าเซลล์ทำให้ลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ ถั่งเช่าเนี่ยถือว่าเป็นอาหารเสริมชนิดหนึ่งเลยทีเดียวที่ช่วยบำรุงสุขภาพและฟื้นฟูได้ดี เมื่อเราทานถั่งเช่าเข้าไปตอนช่วงก่อนนอนเนี่ยเราก็จะได้รับอะดีโนซีนเพิ่มขึ้น และสอดคล้องไปกับกระบวนการของร่างกายที่เกี่ยวกับเรื่องของเมลาโทนิน หรือ pharma GABA ด้วย pharma GABA เนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะที่สามารถช่วยเรื่องของการนอนหลับได้ดี ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยถั่งเช่าจะช่วยเพิ่มการทำงานของเม็ดเลือดขาวให้ดีมากขึ้นทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีภูมิคุ้มกันที่ดี
นี่
เนี่ยแหละคุณผู้ชมขาถึงบอกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยสำหรับคนที่อยากดูแลสุขภาพ
ครับ
วันนี้ใครรู้สึกมีความเครียด นอนหลับไม่สนิทสะดุ้งตื่นกลางดึกตื่นมาอ่อนล้าอ่อนเพลีย รู้สึกไม่ค่อยแข็งแรงเป็นหวัดง่าย หรือใครที่เป็นภูมิแพ้ ตื่นมาไอจามน้ำมูกไหลตลอดเลยคุณผู้ชมแพ้ตลอดไม่เคยชนะสักที วันนี้ลองดูแลตัวเองด้วย Herb Cordy Plus CBD เซตของเราในวันนี้ดูนะคะ หลายคนได้ลองแล้วเห็นผลการเปลี่ยนแปลงที่ดี รวมไปถึงอีกหนึ่งสาวสวยเพิ่งรับมงมาหมาดๆน้องนิชา Miss Universe Thailand รองอันดับที่
ใช่
4 นะคะเคยมาร่วมรายการกับเราด้วยนะคะเดี๋ยวไปดูคลิปวันนั้นไปฟังเสียงกันค่ะ
ครับ อืม
ปกติแล้วน้องนิชาเวลาพักผ่อนรู้สึกว่าตัวเองนอนหลับสนิทบ้างไหมฮะถ้าเกิดว่าตอนที่ยังไม่ได้มีตัวช่วยเฮิร์บคอดี้
ต้องบอกว่าไม่สนิทเลย แล้วก็เพราะด้วยความที่เราทำงานหนัก
อ๋อ
ครับ
บวกกับเราเป็นภูมิแพ้
อ๋อ
ใช่ค่ะนิชามีโรคประจำตัวคือเป็นภูมิแพ้ เ
จ้ะ
ค่ะ
พราะฉะนั้นทุกเช้าที่ตื่นมาจะต้องมีแล้วน้ำมูก
อ๋อ
อ๋อ
จะต้องมีแล้วไอ
ครับ
แล้วก็เสียงอะค่ะ
อืม ค่ะ
จะสังเกตเลยว่ามันจะขึ้นจมูก
อ๋อเสียงขึ้น
ใช่เสียง
อู้อี้
จมูก
ขึ้นจมูกใช่ซึ่งอันเนี้ยเป็นข้อเสียมากๆ
อืม
ถ้าเกิดว่าเราจะไปเป็น spokesperson นะคะ
อ่า
ครับ
สำหรับว่าแบบว่าประเทศไทย
เป็นตัวแทนให้กับประเทศ
ใช่แล้วก็ถ้าเราจะไปพูดว่าเสียงอู้อี้อย่างเงี้ยเขาอาจจะคิดว่าเรา
อ๋อ
empower ไม่พอ
อา
ใช่ไม่มีพลังแล้วทีนี้
ใช่ใช่
อืม
พอได้ทานตัวนี้ไป
เป็นไง
มันเปลี่ยนเลย
อ๋อ
ใช่ เพราะว่า ด้วยความที่พอทานไปปุ๊บเนี่ย มันไปช่วยซ่อมแซมภายใน
อืม อืม
ใช่ ส่งออกถึงภายนอกเสียงเปลี่ยนมีความมั่นใจมากขึ้นสายตาเรามุ่งมั่นมากขึ้นเพราะว่าเราเหมือนได้นอนหลับพักผ่อนเพียงพอ
อืม อา ค่ะ อา อา
ใช่ แถม
นี่ไง
ใช่
พอมัน work กับนิชาค่ะ ก็
ค่ะ
จ้ะ
เลยแนะนำทางบ้านด้วย
ว้าวดีจังเลย
ใช่ เพราะว่าที่บ้านก็มีคุณตาคุณยาย
ครับ
แล้วก็คุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยกัน
อืม
ก็เลยอยากแนะนำให้ท่านนะคะ
อืม อืม
ทานเพื่อที่จะสุขภาพดีขึ้น
อา นี่แหละ
นี่
หลายคนได้ทานแล้วก็มักจะบอกต่อแล้วก็อยากให้คนในบ้านได้ลองทานด้วย
ครับ ใช่ครับ
วันนี้ลูกหลานดูอยู่ซื้อให้คุณพ่อคุณแม่เลยไม่ต้องถามหรอกว่าช่วงนี้เป็นยังไงบ้างสุขภาพดีไหมเพราะส่วนใหญ่ผู้ใหญ่ถามทีไรจะตอบว่าไม่เป็นไร
แข็งแรงดีลูกไม่ต้องห่วง
ยังสบายดี
แม่สบายแม่กินข้าวได้นอนหลับ
ไม่เป็นไรซื้อไปเลยคุณผู้ชมเพราะอะไรรู้ไหมบางทีเนี่ยสุขภาพไม่ต้องรอให้เป็นก่อน
ใช่ครับ
มันป้องกันได้ก่อนดูแลได้ก่อนเกิดเวลาจะเป็นขึ้นมามันจะได้ไม่หนักมากนะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ทานของเราแล้วทานตัว Herb Cordy Plus CBD แล้วคุณได้อะไรอย่างแรกคุณได้ความคุ้มค่าก่อนเพราะราคามันคุ้มจริงๆค่ะ
ใช่ครับ
ถัดมาทานเป็นประจำต่อเนื่องจะช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันร่างกายแข็งแรงไม่ป่วยง่ายเชื้อโรคไวรัสก็มาติดเรายากนะคะถัดมาใครที่ทำงานเหนื่อยทำงานดึกไม่ได้พักผ่อนเหมาะมากๆเพราะเขาจะช่วยฟื้นฟูร่างกายจากความเหนื่อยล้านะคะมากไปกว่านั้นสารสกัดอื่นๆที่เราใส่ให้ไปมีส่วนช่วยบำรุงระบบประสาทและสมองด้วยที่สำคัญถูกใจคนทุกวัยโดยเฉพาะคุณแม่คุณย่าคุณตาคุณตาคุณพ่อนะคะนั่นก็คือการทานไปแล้วรู้สึกหลับสนิทหลับลึกตื่นมาสดชื่นแจ่มใสนอนหลับสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
ใช่ครับเรียกว่าอัดแน่นครบถ้วนจริงๆนะครับคุณผู้ชมกับคุณประโยชน์กับ Herb Cordy ของเรานะครับที่สำคัญต้องย้ำว่าผลิตภัณฑ์ของคุณแอนแต่ละตัวเนี่ยเรามีอย.ถูกต้องทั้งหมดนะครับรับประกันเรื่องของความปลอดภัยและก็ดีต่อสุขภาพแล้วครับเพราะว่าเราเห็นข่าววันก่อนคุณจ๊ะอาสยามคุณพ่อเนี่ยต้องเข้าโรงพยาบาลเลยนะ
ค่ะ อ๋อ
เพราะว่าเรื่องของการไปทานอะไรไม่มีอย.ขึ้นมา
อ๋อเหรอ
อันตรายมากนะครับแต่ของเรารับประกันว่าของดีปลอดภัยทุกเม็ดคุณภาพมากๆนะครับ
ใช่แล้วคือต้องยอมรับกันก่อนทุกวันนี้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในท้องตลาดมันมีเกลื่อนตลาดใช้ว่าเกลื่อนตลาดนะคุณผู้ชมจะเลือกอะไรเข้าปากจะเลือกอะไรใช้จะทาอะไรจะทานอะไรขอให้ดูเจ้าของแบรนด์วันนี้เจ้าของแบรนด์คือคุณแอนระดับเจ้าของ
ใช่ครับ
Miss Universe ทานเองด้วยให้คนในบ้านทานด้วยฉะนั้นมั่นใจได้วันนี้
อืม
Herb Cordy Plus CBD ค่ะโปรโมชั่นซื้อ1กล่องแถมฟรีไปเลยอีก2กล่อง1แถม2 3กล่อง90 เม็ดทานได้90 วันก็คือ3 เดือนเลยนะคะ
ใช่ครับ
ปกติแล้วราคารวมกันเกือบ 5,000 บาทแต่วันนี้พิเศษรีบโทรด่วนค่ะ999 บาทเท่านั้นจัดส่งฟรีให้ด้วยถึงหน้าบ้านบอกเลยว่าคุ้มเพราะปกติเอาเฉพาะสารสกัดถั่งเช่าอย่างเดียวนะ
ใช่
กล่องหนึ่งเดือนหนึ่งที่คุณต้องจ่ายกันอะเป็นพันคุณผู้ชมแต่วันนี้ถั่งเช่าทิเบตเห็ดหลินจือก็ได้น้ำมัน
เออ
CBD ก็ได้แถมสารสกัดอื่นๆผงกระชายขมิ้นชันต่างๆใส่ให้ครบวิตามินก็มีให้ดูแลร่างกายแบบองค์รวมแต่คุณจ่ายแค่เม็ดละ11
โอ้โฮ
บาทเป็นพี่พี่ซื้อไหม
ซื้อเถอะครับเพราะว่าราคานี้หาไม่ได้แล้วนะครับคุณผู้ชมธรรมดาตกเม็ดหนึ่งเนี่ย20
ใช่
30 บาท50 บาทบ้างแต่นี่เหลือเม็ดละ11 บาททานได้3 เดือนต่อเนื่องกับโปรนี้โปรดีมากๆนะครับคุณผู้ชมกับ Herb Cordy Plus CBD ต้องรีบโทรเข้ามาแล้วครับส่งฟรีถึงบ้านด้วยนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะตอนนี้หมดเวลาของเราทั้งสองคนแล้วรีบโทรให้ทันนะคะไม่อยากให้พลาดจริงๆลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ